ก็คือเนื่องจากครอบครัวเราอ่ะคุณพ่อเป็นบล็อกเกอร์แล้วก็เป็นนักเดินทางแล้วก็แบบเป็นช่างภาพอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางบ่อยมากเวลาเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ยโดยเฉพาะในไทยอะค่ะเวลาพาลูกเล็กๆไปด้วยเนี่ยสิ่งที่กลัวมากอย่างหนึ่งคือยุงกัดกลัวโรคที่มาจากยุงด้วยกลัวลูกขาลายด้วยเราก็เลยต้องมีตัวช่วยนิดนึงอะค่ะไปเจอตัว White Papel ที่เป็นตัวโลชั่นป้องกันยุงกัดอะค่ะเห็นว่าได้ USDA Cert มันปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนเราก็มั่นใจอะไรเงี้ยที่จะใช้กับลูกเราพอเราทาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันป้องกันยุงได้จริงๆอะค่ะแต่ว่ามันก็จะมีบางครั้งอะค่ะที่มันช่วยไม่ได้เนอะคือเด็กเนี่ยมันวิ่งตลอดเวลาวิ่งเล่นโซนตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วกลับมาถึงเราอ้าวโดนยุงกัดไปแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งจะเห็นเราก็เลยต้องติดอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเป็นตัวแบบเจลที่ใช้หลังโดนยุงกัดไปแล้วอะค่ะ ingredient มันเป็นออร์แกนิกอะค่ะแล้วก็ปราศจากสารสเตียรอยด์พอเราเห็นยุงกัดจึ๊บเราก็เริ่มแบบทาเลยเขาจะไม่คันเขาก็ไม่เกาไม่เกาก็ไม่เป็นแผล ตอนนี้ขาก็แบบโอ้สวยเหมือนเดิม